นี่เพื่อนๆ หลังจากที่เราเก็บแล้วมันจะเป็นเม็ดแบบนี้เพื่อนๆ มะม่วงหิมพานต์ เราก็ตากแดดไว้นะคะ ถ้าเขามารับซื้อเราก็ขายเพื่อนๆ กิโลละ30 บาท ถ้าขายแบบนี้เลยกิโลละ30เพื่อนๆ ถ้าเราแกะแล้วกิโลละ300แกะแล้วทอดแล้วกิโลละ300เพื่อนๆ เยอะมากๆ อันนี้เพิ่งเก็บวันนี้ยังเปียกอยู่เพื่อนๆ มะม่วงหิมพานต์ เพื่อนๆสนใจก็สั่งได้นะคะ โทรมาสั่งได้ค่ะเพื่อนๆ ทอดเรียบร้อยกิโลละ300ค่ะ สั่งได้นะจ๊ะ สั่งกับน้องมวลได้จ้าเพื่อนๆ มีได้ขายตลอดนะคะเพื่อนๆ เพราะของน้องก็ทำเยอะมาก สวนเขาเยอะมากเลยเพื่อนๆ เม็ดใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย เม็ดใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ มีแต่เม็ดอ้วนๆเลย เพื่อนๆสนใจก็ทักมานะคะ เราจะตากแห้งไว้ พอมีคนมารับซื้อเราก็ขายเพื่อนๆ แกะแล้วก็ทอดให้ ใช้เวลาแกะนานกว่าจะได้กิโลนึงเพื่อนๆ เก็บวันนี้ เราก็เอาลูกสดๆเอาให้วัวเพื่อนๆ ลูกสดๆแบบนี้เราก็เอาให้วัว เอาเม็ดมาตากไว้ ตัวนี้ก็เอาไปให้วัว วัวชอบเลยเพื่อนๆ มะม่วงหิมพานต์